ทุกคนคะก็กำลังออกไปที่ ศูนย์สิริกิติ์นะคะ เพื่อที่จะไปคอนเสิร์ตบิวกิ้นพีพีนะคะ เขาบอกว่าตื่นเต้นมากคือเราแบบ เฝ้าอยากจะแบบนับถอยหลังอยากจะดูมันแบบ เป็นแบบเดือนๆนะเอาตรงๆคืออยากดูมากๆนะคะ ก็บัตรที่กดก็คือมีน้องเดี๋ยวที่จะไปเจอน้องเนี่ยเป็นคนช่วยกดให้เรานะคะ ถ้าเรากดเองคงทำไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณน้องเปียโนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนไงไปกันค่ะทุกคนไป ถึงแล้วทุกคนคนเยอะมากคนเยอะมากแบบตกใจอ่ะ ใช่แล้ว ขึ้นมาแล้วตกใจนี่ในใบนี้ คนเยอะจริงนี่น่ารักเดี๋ยวดูนี้กัน ตามล่าหา giveaway กันวันนี้จะได้ giveaway ไหมนะ คนเยอะมาก เป็นคนที่คนเยอะจริงๆอ่ะแบบไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยว น่ารักจัง Thank you เชีย เข้ามาแล้ว ใหญ่มาก นั่งตรงกลางแบบตรงกลางจริงๆทุกคนตรงกลางมากๆเดี๋ยวให้ดู อันนี้มีสี่จอแล้วนี่ตรงกลางเวที เวอร์มากแบบแต่มันไม่ได้เป็น stand ที่สูง ถูกไหมมัน stand มันจะแบบไม่ได้ stand แบบเหมือนอิมแพคมันจะสูงกว่านี้ใช่ป่ะอันนี้มันจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าโอเคอยู่ใหญ่มาก ใหญ่มาก
จะคุยโมเดี๋ยวแนะนำตัวละครให้ฟังเอาเริ่มโชว์มา ข้อที่หนึ่งมองยากรวยแบบว้าวซ่าผู้ชายตัวใหญ่ ยิ่งใหญ่
ขนาดนี้ก็ชนะไปเถอะ เอาไปเลย
ใช่สิจ๊ะต้องชัดอยู่แล้ว
หลังจังเลย
คอนกี่ชั่วโมง คอนกี่ชั่วโมง พี่ร้อนจะได้เปียกเลย
พี่อย่างนั้นแหละ งั้นวันนี้พี่ยอมไม่มวยก่อนแล้วกัน
เจอเหมียวไหม
เจอเหมียวเข้าไป ไหนๆพี่เป็นแรปเปอร์รวยเป็นแรปเปอร์แล้ว
อ่ะ
ร้อง
ไม่ต้องพูดแค่คิดในใจ ไม่มีอย่างนี้นะ คิดถึงบ่อยอย่างนั้นก็แค่เหนื่อยหัวใจ
ไม่มีหัวใจ ได้รู้ในเรื่องที่ไม่เข้าใจ เพียงแต่เราต้องคงไม่ปล่อยมือ
โอเคค่ะ ทุกคนเรากลับมาจากคอนเสิร์ตบิลกินพีพีแล้วนะคะ เขาบอกว่าเราอะหลบ spoil สุดๆ เมื่อคืนนี้คือไม่ได้ดู แต่คือเห็นแวบๆว่าเป็นพี่มาช่า แต่เราไม่ได้ดูว่าเขามาร้องเพลงหรือโชว์อะไรไม่ได้ดู แล้วก็เห็นแวบๆว่ามีลูกมากับลูกภูของเรานะคะอ่ะก็แค่นี้แต่คือในใจก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะไม่ใช่ภูกับมาร์ค เป็นคนอื่นนะ แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นใคร คือเดาหน้างานล้วนๆนะคะ โอเค พูดถึงคอนเสิร์ตก่อนนะคะ รู้สึกว่าเลือก playlist ของเพลงอ่ะ เพลงได้ดี ทุกเพลงแบ่งท่อนร้องกันโอเคมากๆบิลกินและพีพี เก่งมากๆ คือเราไม่เคยดูคอนเสิร์ตของสองคนนี้เลยเห็นตามสื่อโซเชียลนะคะ ไม่เคยดูสด พอได้ดูแล้วรู้สึกว่า เออ นี่แหละ คือแบบ คือแบบ สมแล้วที่แบบแฟนคลับเขาเยอะมากๆทั้งในและนอกประเทศนะคะ คือน้องน่ารักมากๆ สนุกตลก คุยกันแบบน่ารักคุยกันเฮฮามากๆ service กำลังดี แล้วก็พี่พูดคุย น่ารัก ตลกไปหมดอะไรเงี้ย ความเป็นบิลกิ้นความเป็นพีพีมัน ธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ เสียงดีทั้งคู่ร้องเพลงดีมากๆ อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ part แต่ละ part แขกรับเชิญ ซึ่งเราเดาไม่ออกปกติแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าแบบพีพีกับบิลกิ้นเขาก็จะเชิญกันไปเชิญกันมาโอเคพอเป็นคู่กันเนี้ยรู้ว่าเขาเชิญใครก็เป็นมิลลิพี่มาชาแล้วก็มีแก๊งละครเวทีก็สนุกดีเราว่ามันก็เพลินๆมันก็ตลกตลกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ รูปแบบของเวทีใหญ่มากๆมากๆกว้างมากแล้วก็ แดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเก่งมากขอชื่นชมทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะคะเก่งมากคือด้วยความที่โอเคปิด4ฮอลของสิริกิติ์ค่อนข้างจะใหม่มากๆแล้วก็ทำได้ถึงขนาดนี้เราโอเคแล้วนะคะเราไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งติเลยก็จะพูดว่าเราชอบคอนเสิร์ตนี้มากๆถ้ามีอีกเราก็จะไปอีกถ้าเรากดบัตรได้นะคะแล้วเราก็หวังว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนวันที่2อ่ะคือวันนี้บิวกิ้นเขาก็พูดขอโทษออกมาว่าเมื่อวานอาจจะทำได้ไม่ดีเขาก็นำไปกลับไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เราก็จะบอกน้องว่าโอเคขอบคุณมากที่รับฟังเสียงจากทุกๆคนนะคะแล้วเราทีมงานนำไปแก้ไขอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่พยายามซ้อมกันอย่างหนักทุ่มเทให้กับคอนเสิร์ตอันนี้นะคะแล้วก็เราหวังว่าเราจะ ได้เจอกันอีกนะคะเร็วๆนี้แล้วก็อยากให้บิวกิ้นตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้จบเร็วๆนะคะจะได้รีบกลับมา มีผลงานให้ทุกคน ชื่นชมติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็พีพีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเสมอนะคะจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้แบบอุ้ยแบบเฮ้ยตามเยอะแต่เราก็คือติดตามน้องทั้งสองคนตลอดจริงๆนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้วันนี้นะคะลูกขุนนะคะลูกไทยของเรานะคะได้ไปโชว์ เป็น guest นะคะร่วมกับ น้องกรน้องกันนะคะอาอายแล้วก็ฮันน่านะคะเขาบอกว่าน่ารักมากๆทั้ง 4EVE ทั้ง Proxie แล้วก็ทั้ง BUS นะคะน่ารักจริงๆเป็น T-Pop กำลังแบบเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังแบบขาขึ้นจริงๆทุกคนน้องๆทุกคนเก่งมากๆนะคะแล้วก็ ขอพูดถึงลูกขุนกับลูกไทยหน่อยละกันพอเห็นขุนนะก็เลยนึกถึงแบบความเป็นบาสโอเอ๋วเตะกลับมานะคะแล้วก็ไทยน่ารักมากทำได้ดีมากวันนี้แบบชื่นชมนะคะแล้วก็เห็นเมื่อวานนี้ก็น่ารักกันมากๆนะคะทั้งน้องมาร์คทั้งคุณชัยนะคะเก่งมากๆก็ฝากน้องๆ T-Pop วง BUS นะคะ Proxie 4EVE ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามว่าเราจะไปคอนเสิร์ตไหนต่อนะคะคอนเสิร์ตต่อกันแน่นมากๆนะคะขอบอกว่าเรากดบัตร BUS Knock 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 ได้นะคะที่โคราช ก็ลุ้นกันว่าเราจะได้ fansign ไหมนะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะก็สนุกมากค่ะทุกคนโอ้ยลืมพูดเรื่องนึง พีพีโชว์เพลง Water ดีมากเรากรี๊ดแบบสุดเสียงแบบกรี๊ดแบบคอจะแตกอะแบบ เก่งมากมันคือเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยนี่แหละนี่แหละคือแบบสิ่งที่ฉันต้องการจากพีพีคือ อ้ายดีมากๆทุกคนคือเราแบบกับน้องคือแบบ หู สุดๆพี่พีเก่งมากเลยขอชื่นชมแล้วก็บิวกินที่เบลเล่ไมเคิลแจ็คสันบิวกินเต้นดีขึ้นเยอะมากๆขอบอกว่าเต้นดีขึ้นเยอะเลยดีมากๆนะคะดีมากๆทำต่อไปค่ะทุกคนโอเคไปนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายค่ะ